ผวา คนไทยเกินครึ่งอยู่แบบเดือนชนเดือน แถม 15% ไม่มีเงินสำรองใช้ขณะตกงาน โกแบร์เว็บไซต์ด้านประกันภัยและผลิตภัณฑ์ทางการเงินข้ามชาติ เผยข้อมูลดัชนีสุขภาพการเงินวันนี้ ระบุว่าคนไทยอายุ 18-65 ปี 49% นะครับ มีเงินเพียงพอครอบคลุมเฉพาะรายจ่ายในชีวิตประจำวัน หรือเดือนชนเดือนเมื่อหักรายจ่ายอื่นๆไปแล้ว ตัวเลขดังกล่าวน่าตกใจขึ้นไปอีกเมื่อพบว่ากลุ่มอายุที่อยู่แบบเดือนชนเดือนมากที่สุดคือ 36-45 ปี ที่สัดส่วน 53% รองลงมาคือกลุ่มอายุ 56-65 ปีที่ 51% เท่ากับกลุ่มอายุ 26-35 ปีที่ 51% นายเบญจรงค์สุวรรณคีรี หัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่บริหาร ME by TMB กล่าวในงานนี้ว่า คนไทยมีสถานการณ์เงินช็อตหรือชักหน้าไม่ถึงหลังถึง 25% สูงกว่าหลายประเทศในภูมิภาค อาทิอินโดนีเซีย ทั้งที่เป็นประเทศที่มีรายได้ต่อหัวต่ำกว่าไทย ไม่ใช่แค่นั้น ผลสำรวจของโกแบร์ยังระบุอีกว่า 15% ของคนไทยไม่มีเงินสำรองใช้เมื่อตกงาน ทำให้หลายคนมองการตกงานเป็นเรื่องที่น่ากลัว นายเบญจรงค์กล่าวต่อไปอีกว่า วิธีการแก้ปัญหาคือการเริ่มออมเงินตั้งแต่วันนี้ แต่หลายคนมักอ้างว่าไม่มีเงินลงทุนเลย เพราะค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนค่อนข้างสูง และแทบไม่เพียงพอสำหรับการใช้จ่าย แต่ตนอยากให้ทุกคนปรับมุมมองเสียใหม่ว่าการลงทุนไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะ เพียงแค่มี 100 บาท ก็เก็บออมไว้ใช้ในยามวิกฤตหรือยามฉุกเฉินผ่านรูปแบบกองทุนได้แล้ว ทั้งนี้ยังมีการพูดถึงเรื่องของการออมเงินในวัยเกษียณ โดยอ้างอิงผลสำรวจของโกแบร์อีกว่า ค่าเฉลี่ยอายุที่คนไทยอยากเกษียณคือ 53 ปี ซึ่งถือว่าเร็วกว่าอีก 3 เขตเศรษฐกิจที่โกแบร์สำรวจคือฮ่องกง ฟิลิปปินส์ และอินโดนีเซีย แต่จุดที่คนไทยยังตามหลังคนในพื้นที่เหล่านี้คือการออมเงินที่ช้ากว่า การออมเงินที่ช้ากว่าทำให้เงินเก็บน้อยกว่า ทำให้ยิ่งมีปัญหาเมื่อถึงเวลาเกษียณจริงๆ ที่หลายคนใช้เงินหมดไปก่อนที่จะหมดอายุขัย นายเบญจรงค์ฝากคำแนะนำเอาไว้ว่า การออมเงินในบัญชีเงินฝากอาจไม่เพียงพออีกแล้ว เพราะขณะนี้ธนาคารให้ดอกเบี้ยน้อยมาก การฝากเงินในรูปแบบนี้อาจไม่ตอบโจทย์อีกแล้ว แต่การจะไปลงทุนในหุ้นก็ต้องศึกษามากๆ และต้องมีเวลาดูความเคลื่อนไหวมากพอ ดังนั้นสำหรับคนทั่วไป แม้แต่ตัวเองก็ตามอาจจะลงทุนในกองทุนรวม หรือผลิตภัณฑ์การเงินอื่นๆ ที่ให้ค่าตอบแทนสูงกว่าการฝากเงินในบัญชีก็ได้ในเบื้องต้น